สวัสดีจ้า ถ้าคุณเป็นสายวายนั้นต้องไม่พลาดข่าวนี้นะจ๊ะ เพราะว่าเมื่อครึ่งปีหลัง 2565 เนี่ยได้เริ่มขึ้นแล้วนั้น ก็มีซีรีส์หลากหลายเรื่องนะฮะที่น่าสนใจและก็จับตามองอย่างมาก วันนี้นะครับพี่คมก็เลยขอคัดเหมาซีรีส์ไทย 6 เรื่องนะฮะที่ plan ออกอากาศครึ่งปีหลังให้ได้ชมกัน เพราะที่คัดมานั้นบอกเลยว่าน่าจับตามองแบบสุดๆ จะเรียกว่าเป็นศึกเรียกแฟนคลับกับด้อมก็เป็นไปได้มาเริ่มที่เรื่องนี้กันเลยดีกว่านะฮะที่ออกอากาศอยู่ตอนนี้อย่างบทกวีของปีแสงครับเรื่องนี้ชื่อว่าแฟนๆนั้นตั้งตารอกันอย่างมากเลยเพราะว่าเป็นการกลับมาเล่นซีรีส์วายของคู่จิ้นในตำนานอย่างคริสพีรวัสนั่นเองซึ่งมาประกบคู่ใหม่กับฟลุ๊กกวินที่ออกอากาศให้ชมกันแล้วแถมความแปลกตาในบทของคริสก็คือต้องเป็นผู้ชายห่วยๆขี้โวยวายที่ได้โอกาสย้อนเวลาไปเปลี่ยนอดีตแต่เปลี่ยนยังไงก็ไม่รู้นะฮะจนได้มาคู่กับฟลุ๊กกวินนะครับที่ตอนนี้นั้นก็เห็นพัฒนาการการแสดงและก็ความหล่อ damage พุ่งมากๆเลยทีเดียว มาต่อเรื่องนี้ดีกว่านะฮะภพเธอเรื่องนี้ก็ปล่อยตัวอย่างให้ฟินกันไปแล้วนะฮะกับซีรีส์อีกหนึ่งเรื่องของคู่จิ้นอย่างเนตรศิรภพและก็เจมส์สุภมงคลนั่นเองที่หยิบความพีเรียดความภาพสวยมาถ่ายทอดนะฮะพร้อมกับมุกตลกที่ หลายคนนะฮะบอกว่านึกไม่ออกเลยถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปในยุคอดีตเนี่ยความรักของคนในรูปแบบนี้เนี่ยจะเปิดเผยออกมาให้เห็นกันได้อย่างไรนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าเห็น moment แล้วปุ๊บเนี่ยก็นึกถึงละครดัง fever ของทางช่องใหญ่เลยทีเดียวนะฮะเส้นเรื่องเนี่ยบอกเลยว่ามันต้องไขความลับมันต้องย้อนรอยอดีตกันอันนี้คือน่าจับตามอง มาต่ออีกหนึ่งเรื่องจากค่ายเดียวกันอย่างเรื่องดื้อเฮียก็หาว่าซนภาคต่อจากนิ่งเฮียก็หาว่าซื่อเนี่ยจ๊ะที่ปูเส้นหลักไปที่คู่ของแม็กกรทัศน์และก็นัทณัฐสิทธิ์นั่นเองที่เรื่องนี้เนี่ยในนิยายก็หวานแหววแซบเสด็จไม่แพ้คู่แรกบอกเลยนะฮะแต่พอนิ่งเฮียทำให้ fever ขนาดนี้ก็กลายเป็นความกดดันจึงตกมาอยู่ที่คู่นี้ว่าจะไต่เพดานพุ่งเคมีได้สูงกว่าหรือไม่จึงเป็นเรื่องที่ถูกจับตามองของแฟนๆนะฮะแต่เหนือสิ่งอื่นใดเลยความน่ารักทั้งในจอและก็นอกจอของแม็กนัทนะฮะบอกเลยว่าน่าจะเอาอยู่แน่นอน ไปต่ออีกหนึ่งเรื่องดีกว่าเรื่องนี้เนี่ยชอบมากเหมือนกันกับเรื่องหอมกลิ่นความรักนั่นเองฮะที่ต้องพูดถึงเรื่องนี้อยู่แล้วด้วยตัวนิยายที่มีความพีเรียดย้อนยุคมากๆทำให้จินตนาการของคนที่ล้ำลึกยิ่งพอถูกหยิบมาทำเป็นซีรีส์นะครับผมก็คงกลายเป็นซีรีส์จากนิยายที่ขึ้นหิ้งพอสมควรเลยทีเดียวแถมนักแสดงเนี่ยได้นนกุลชานนท์และก็ไบร์ทรพีพงษ์มาสวมบทจอมและก็คุณใหญ่ในเรื่องอีกด้วยนะฮะมันจึงทำให้เคสนี้ยิ่งลงตัวเข้าไปอีกบวกกับฝีมือของสองนักแสดงที่ผ่านงานมาเยอะนั่นจึงทำให้เรื่องนี้เนี่ยถูกตั้งความหวังไว้พอสมควรสำหรับแฟนๆนั่นเองนะจ๊ะ ท้ายกันดีกว่านะฮะเรื่องนี้พี่พระเอกกับหมาในกองชื่อก็แปลกอยู่นะฮะอีกหนึ่งมิติงานแสดงนะครับที่น่าจับตามองของคู่จิ้นอย่างจาและก็เฟิร์สหรือว่าจาพัชระและก็เฟิร์สฉลองรัตน์นั่นเองครับผมที่ comeback มาย้อน moment หวานๆด้วยเส้นเรื่องที่น่าติดตามว่าคนหนึ่งต้องสู้แค่ไหนถึงจะได้หัวใจคนที่แอบชอบมาครองจากแฟนคลับจะเปลี่ยนมาเป็นแฟนคลับได้หรือไม่มันชวนลุ้นไม่เบาใช่ไหมแถมภาพที่ออกมาทุกคนก็คือสวยแปลกตาเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงที่ทำให้ต้องชมกันอีกหนึ่งเรื่อง นี่ก็เป็นแค่6เรื่องออเดิร์ฟนะฮะที่จับมาบอกกันเท่านั้นจริงแล้วเนี่ยผลงานทุกเรื่องก็น่าติดตามทั้งหมดนะฮะเพราะว่าเส้นเรื่องเอ่ยการเล่าเรื่องเอ่ยบวกกับฝีมือนักแสดงที่ศาสตร์อารมณ์ใส่กันบอกเลยว่าเพิ่มพัฒนาการวงการซีรีส์